ฝันเห็นตะขาบ จะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการเจ็บป่วยยังไม่คาดคิดมาก่อน จะวุ่นวายใจเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวอยู่ในช่วงชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อ ความรัก คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเขาให้อย่างจัง คุณจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับคนนิสัยดี จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้น และกลับมารักกันดีกว่าเก่า ดวงการเงินการงาน อาจจะต้องอดทนกับงานสักนิด และอีกไม่นานโอกาสของคุณน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ คนทำงานราชการระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีคนไม่พอใจขัดแข้งขัดขากันได้ จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงาน แต่ผลงานจะสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดี เลขนำโชค 0 2 8 3 0 5 5 8 0 9 9 1 3
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ